ดีไซน์ ไปลูกไปกินยาก่อนเร็ว ดีไซน์ไป นี่นะทุกคนดีไซน์ไม่สบายนะทุกคน ดีไซน์ตื่นมาเมื่อเช้าปวดหัวเนาะแล้วก็เมื่อเช้าวัดไข้ได้สามสิบแปดกว่าเลยนะทุกคนนี่ แม่กุ้งก็เลยให้ดีไซน์กินยาอาบน้ำแล้วก็เช็ดตัวนะ ตอนนี้ก็ไข้ลงละ ไปแต่ว่ามันถึงรอบ มันครบสี่ชั่วโมงแล้วลูกไปกินยาลดไข้ก่อนกินข้าวด้วย แต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยแม่กุ้งให้ดีไซน์ตรวจโควิดแล้วนะคะทุกคนนี่ นี่ขีดเดียวนะ ไม่เป็นนะ แต่ก็ยังต้องเฝ้าระวังอยู่นะเพราะว่าก่อนหน้านี้แม่กุ้งตรวจนะทุกคนแม่กุ้งเป็นโควิดนะ แต่ว่าตอนเนี้ยนะตอนเนี้ยคือดีขึ้นแล้วเราก็แบบว่าไม่ไม่มีอาการอะไรละ แต่ตอนนี้เฝ้าระวังเพราะว่าไม่รู้ว่าดีไซน์ติดหรือเปล่า ไปดีไซน์ เดี๋ยวไปกินข้าวกินยาอบสมุนไพรตอนเย็นไปหาหมอ เดี๋ยวก่อนไปหาหมอแม่กุ้งจะให้ดีไซน์ตรวจอีกรอบหนึ่งนะทุกคน เสียงแม่กุ้งอาจจะแบบอุอี้อุอี้แปลกๆเพราะว่าใส่แมสดีไซน์ไปลูกไป ดีไซน์ลูก ไปเร็วกินข้าวกินยาเร็วเดี๋ยวได้มาอบสมุนไพรเร็ว เจ็บเยอะไหมอะ คอแดงมากแม่ว่า อันนี้นะคะทุกคนตอนนี้ดีไซน์ก็กินข้าวเสร็จแล้วนะต่อไปก็กินยานะคะเป็นยาลดไข้นะคะอ้าวหนูทำไมไม่นี่ไปเลยอะอะ ยาน้ำ ยกดื่มไปเลย ก็ยาน้ำที่หนูเคยกินนั่นแหละ
ทีละครึ่ง
อืม ถ้ายาน้ำมันต้องกินเยอะไงเห็นไหมแต่ถ้ายาเม็ดอะแกกินแค่ครึ่งเม็ดเอง อ่ะแล้วเมื่อกี้บอกว่าดีไซน์จะไปโรงพยาบาลใช่ไหมคะ เมื่อกี้เราคุยกันว่าแบบเออจะเอายังไงดีอะไรเงี้ยจะไปคลินิกหรือว่าจะไปโรงพยาบาลทีเดียวเลยคือถ้าไปคลินิกเนี่ยก็น่าจะได้ยามากินใช่ไหมกลับบ้านใช่ไหมคะแต่ถ้าไปโรงพยาบาลอ่ะคุณหมอก็คงจะให้ตรวจโควิดตรวจ อาร์ เอส วี ตรวจไข้หวัดใหญ่ไข้เลือดออกอะไรคงตรวจหมดเลยอ่ะ แล้วถ้าแบบไม่มีอะไรอ่ะก็ อาจจะได้กลับบ้านหรืออาจจะได้นอนอันนี้ก็คือไม่รู้ใช่ไหม ก็ต้องรอดูผลไง ดีไซน์จะไปใช่ไหมโรงพยาบาลอ่ะ คือยอมตรวจยอมเจ็บใช่ไหม อืม <laughs> มันก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สองจิตสองใจอะเนาะลูกเนาะคือถ้าไปโรงพยาบาลมันก็มันก็ได้ตรวจก็ได้รู้ไปเลยว่าแบบเป็นอะไรติดเชื้ออะไรไหมอะไรใช่ไหม แต่ถ้าเราไม่ได้เป็นแล้วเราไปโรงพยาบาลเชื้อโรคมันก็เยอะเหมือนกัน <laughs> มันก็สองอย่างไง อ่ะเดี๋ยวคิดอีกทีนึงกินยา กินเลยค่ะยกเลยลูก ฮะ เออโอเคไปไปโรงพยาบาลอ่ะกินเลยสิจะได้ไปอ่ะเดี๋ยวไม่ทันหมอ บ่ายสองครึ่งบ่ายสามแล้วลูก ก็มันยาน้ำมันไม่ได้ขมขนาดนั้น ไม่ต้องทำใจนานลูกมันเลยเวลามานานแล้วค่ะลูก มันเกินสี่ชั่วโมงของเมื่อเช้ามาหนึ่งชั่วโมงแล้วนะตอนนี้ตอนนี้มันห้าชั่วโมงแล้วนะคะ
ก็เขาบอกสี่ถึงหกชั่วโมงไม่ใช่เหรอ
อืม ก็นั่นแหละ
ห้ามเกินหกอ่ะ
เพราะว่ายามันไม่ต่อเนื่องกันไง กินเลย ไปเดี๋ยวไปเตรียมของไปโรงพยาบาล มาตรวจโควิดอีกรอบหนึ่ง
ข้างเดียว
ให้มันรู้สึกแสบนิดนึงเออ ปั่น ผลตรวจของดีไซน์ขึ้นขีดเดียวนะทุกคน อ่ะ เราก็เลยเปลี่ยนใจเนาะ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปคลินิกกันก่อนนะ นี่นะทุกคนตอนนี้นะดีไซน์ก็อบสมุนไพรอยู่นะคะทุกคน <laughs> โผล่มือมาแล้ว อบยี่สิบนาทีใช่ไหมคะ
ใช่กำลังเปิดเพลง
โอ้ อ๋อ แล้วก็โทรศัพท์มาไว้ข้างนอกนะลูกมันจะร้อนนะ อ่ะเดี๋ยวดีไซน์อบสมุนไพรเสร็จนะทุกคนตอนเย็นเราก็จะไปหาคุณหมอที่คลินิกก่อนเนาะ ไปเอายาคลินิกมากินก่อน ถ้าเกิดว่าไม่ดีขึ้นยังไงพรุ่งนี้ค่อยไปโรงพยาบาลอีกทีนึง เพราะว่าเราตรวจโควิดรอบสองแล้วนะ ก็ไม่มีนะขีดเดียวนะทุกคน อ่ะกินวิตามินซีเลย